สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเงยาวชนที่น่ารักทุกๆท,ท่านนะคะนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะพร้อมทั้งได้นาเรื่องเล่าในชีวิตของใครหลายคนนะคะมาสะท้อนเป็นมุมมองให้น้องๆได้รับฟังเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจไม่ให้น้องๆได้ทําผิดหรือว่าทําบาปลงไปนั่นเองนะคะ กันนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะเรามาฟังเรื่องราวกรรมของหญิงท่านหนึ่งนะคะที่ในชีวิตผ่านมาของเขานั้นได้ไปสร้างกรรมด้วยการเล่นของต่ำย่ำของสูงและเธอคนนั้นนะคะได้เข้าใจว่าสิ่งต่ำๆที่เธอได้ทำลงไปนั้นจะทำให้สามีรักสามีหลงแต่สิ่งผิดที่เธอได้คิดและทำลงไปนั้น มันกลับสร้างกรรมและผลกรรมนั้นก็ได้ย้อนมาให้ชีวิตของเธอตกต่ำทำมาหากินไม่ขึ้นจนไม่ได้เงยหน้าอ้าปากต้องก้มหน้าชดใช้กรรมนั้นสืบไปฟังเรื่องราวของหญิงท่านนี้ดูนะคะอุ๊ยเสียงอุทานของหมอนวจับเส้นที่กำลังไล้ฝ่ามือของแกทายาหมองหรือว่าอะไรสักอย่าง ที่มีกลิ่นรุนแรงคล้ายยาหมองหรือว่าน้ำมันมวยไปบนแผ่นหลังของยี่หวาจนมันร้อนว่าไปทั่วเพราะแกเอาฝ่ามืออันร้อนระอุนั้นลอดเสายืดของยี่หวาเข้าไปด้านในและไหลมือนั้นไปทั่วๆก่อนที่จะไล่เลียงนิ้วหัวแม่มือและฝ่ามือลงไปบนแผ่นหลังของเธออีกรอบหญิงสาวรู้ทันทีว่าคำอุทานนี้เกิดขึ้นเพราะขณะที่ทายา แกจะเห็นรอยฟกช้ำดำเขียวเหล่านั้นไปโดนอะไรมานะน้องอ๋ออุบัติเหตุน,นิดหน่อยนะคะยี่หวาตอบเลี่ยงเพราะยังไม่รู้สึกคุ้นเคยกับหมอนวดคนนี้ดีนะและได้ยินมาว่าถ้าจะมานวดกับเจรีหลอคนนี้ถ้าได้คุยด้วยไม่ว่าจะถูกคอหรือไม่แกจะชวนคุยน้ำไหลไฟดับเห็นเล่ากันว่าแกมีฝีมือนวดดีมาก ใครมาจะต้องติดใจมากันบ่อยๆแต่เสียอย่างเดียวหมอนวดคนนี้แกคุยเก่งไปหน่อยลูกค้าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบที่ชอบก็เพราะว่าเวลาแกคุยจะเพลินๆแกก็จะนวดแถมให้ถ้าไม่มีคนอื่นจองคิวต่อคิวแกก็จะนวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเรื่องที่คุยนวดแถมให้แบบไม่รู้เวลากันเลยแหละ คนที่ไม่ชอบก็เพราะตั้งใจจะมานวดเพื่อง,งีบหรือว่าผ่อนคลายความเครียดสักเล็กน้อยก็กลายเป็นว่าจะต้องมาทางตาคุยกับแกหรือไม่ก็ฟังแกคุยอย่างเพลิดเพลินไปฝ่ายเดียวด้วยตอนที่ยี่หววซ้อนมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านเช่าของหมอนวดคนนี้ก็ยังนึกกลัวอยู่เพราะว่ามอเตอร์ไซค์พาลัดเลาะเข้าซอกเข้าซอยมาในชุมชนที่ไม่คุ้นเคยดูน่ากลัวชะมัด เหมือนจะได้เห็นภาพจากขา่าวเวลาพวกตำรวจบุกจับผู้ร้ายหรือว่าไปตรวจหายบ้าผู้ค้าพวกยานรกก็มักจะซ่อนอยู่ในถิ่นที่มีอะไรแบบนี้แต่เมื่อตกปากรับคำว่าจะมานวดแล้วและพี่เขาก็ตามมาส่งด้วยก็เลยพออุ่นใจได้บ้างพี่ที่พายิ๋วามามีชื่อว่าพี่ต่อแกเป็นสาวประเภทสองที่นิสัยดีและเป็นคนตลกเฮฮาด้วย พี่ต่อเป็นช่างทำเล็บต่อเล็บเพชรเล็บมือให้ยี่หวามานานปีคุ้นเคยกันดีเพราะว่าเวลานั่งทำเล็บมันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้จึงเป็นธรรมดาที่จะต้องพูดคุยกันไปด้วยจะหลับก็ไม่ได้พอคุยคุยกันมากขึ้นยี่หวาก็บ่นว่าปวดหลังไม่หายสักทีแกก็บอกว่าแต่รู้จักหมอนวดจับเส้นอยู่ในละแวกนี้คนหนึ่งเก่งมากม แกหายก็เพราะหมอนวดคนนี้แหละถ่านวดก็ไม่แพง,งแถมแกแก้โรคได้เก่งมากถ้านวดถูกใจจะให้ทิปแกก็แล้วแต่เราเพราะได้ยินดังนั้นยี่หวาจึงรีบจัดแจงหาเวลาแล้วก็นัดแนะก,กับช่างเพ้นเล็บคนนี้ให้เขาพามาส่งทันทีให้ยี่หวาได้รู้จักที่ทางไว้ก่อนหากถูกใจวันหลังจะได้มาเองได้ดีที่วันนี้ พี่ต่อแกปิดร้านเพนเล็บจึงอยู่เป็นเพื่อนยี่หวาได้พอขึ้นมาบนบ้านซึ่งเป็นบ้านไม่ใช่บ้านเช่าบ้านของเจรีหลออยู่บนชั้นสองเป็นห้องเล็กๆแคบๆยี่หวาก็ใจเต้นตุ้มๆต่มๆยังไงชอบกลไม่ใช่ว่ากลัวการนวดเพราะใจนั้นอยากจะหายปวดหลังเต็มทีอยู่แล้วแต่กลัวบรรยากาศที่ไม่เคยคุ้นแบบนี้มากกว่าแม้คนจะอยู่กันแออัด เสียงคนพูดคนเดินกันไปมาจอแจตามซอกซอยข้างล่างก็ตามทีเธอแล้วเจ็บไหมเนี่ยไม่หรอกค่ะโดนมาหลายวันแล้วเจรีแกถามพี่หวาต่อทันทีแต่ตอนนั้นพี่ต่อกำลังคุยโทรศัพท์อยู่จึงไม่ได้สนใจการคุยกันนี้แหมคนเราสมัยเนี้ยใจคอโหดร้ายนะตัวเล็กๆผอมบางอย่างนเนี้ยเนี่ย หนูน่ะจะไปสู้ใครเขาได้ล้วลูกอยู่ไม่ได้ก็เลิกกันไปเลยอย่าให้คาว่าซ้อมเอาซ้อมเอาแบบนี้ดูสิเนื้อขาวๆเนียนๆเ,เป็นรอยเต็มไปหมดเลยยี่หวาบอกไม่ถูกว่าตัวเองขำหรือว่ากโกรธที่ถูกหมอนวดทึกทักเอาว่ารอยฟกช้ำดำเขียวบนแผ่นหลังของตัวเองนั้นถูกคนอื่นซ้อมมาแต่ก็ไม่ได้คิดจะโต้อตอบอะไรแกคงจะคิดว่ายี่หวา คงโดนใครฟ้องม,มาจริงๆเพราะขนาะยี่หวาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุแกก็ยังคงความคิดเดิมของแกอยู่ดีเพราะว่ารอยหมาฟัดนี่ดูไปมามันก็เหมือนถูกคนซ้อมมาจริงๆยิ่งตอนที่ยี่หวาโดนหมากัดมาใหม่ๆด้วยแล้วใครที่ได้เห็นเขาก็จะว่ารอยเหมือนถูกซ้อมมายัางไงอย่างนั้นอาจจะเพราะว่าหมาที่บ้านเพื่อนตัวนั้นมันมีอายุเยอะมาก คมเขี้ยวของมันเลยไม่ครั้งความชราทําให้มันไม่สามารถฝังคมเขี้ยวลงในเนื้อของยีวาได้แต่แรงขย่าของมันก็ทําให้เกิดวงเขียวๆม่วงๆเป็นจ้ำๆเต็มไปหมดเพราะมันขย่ําได้ทีละสี่รอยเขี้ยววันนั้นมันขย่ายีวาอยู่หลายครั้งแต่ความมันเขี้ยวแผลที่หลังและต้นแขนจึงเกิดขึ้นนักไม่ถ้วนหนังซ้ํา ยังมีแผลถลอกปอกเปิดจากการล้มลงกับพื้นซีเมนด้วยอโหสีกรรมเขาเถินนะลูกนะอย่าผูกใจเจ็บมันจะเป็นบาปเป็นเวรต่อกันค่ะหนูไม่ได้โกรธอ,อะไรเขาเลยยี่หว่าตอบตามจริงเหตุที่เกิดขึ้นก็เพราะความซุ่มซ่ามของตัวเองโดยแท้หมาตัวนั้นมันทั้งอายุเยอะทั้งป่วยด้วยโรคเบาหวานขึ้นตามองอะไรไม่ค่อยจะเห็นจมูกมัน ก็คงจะรักกลิ่นไม่ค่อยรู้แล้วว่าใครเป็นใครยี่หว่าไปบ้านของเพื่อนนั้นออกจะบ่อยคุ้นเคยกับมันเป็นอันดีแต่เหตุที่ถูกมันกัดก็เพราะอุบัติเหตุจริงๆยี่หว่าซุ่มซ่ามสะดุดขาตัวเองแล้วก็ลลงฟาดไปยังร่างของเจ้าหมาที่มันกำลังหมอบแทะกระดูกข,ของเล่นมันอยู่มันคงทั้งตกใจและโมโหมันก็เลยฟัดยี่หว่าซะนุ่มซึ่งยี่หวาถือว่า มันเป็นเคราะห์หามยามร้ายของตัวเองไม่ได้คิดจะโทษมันเลยสักเล็กน้อยตรงกันข้ามยิ่งหวาสงสารมันเสียด้วยซ้ําที่คงทั้งตกใจและเจ็บด้วยดีแล้วล่ะลูกใครมันร้ายกับเราเนะก็อย่าไปร้ายตอบเขาแล้วถ้าจะเอาคนแบบนี้มาเป็นแฟนเป็นผัวด้วยนะอย่าเด็ดขาดร้ายๆ้ายแบบนี้ตัดได้แต่เลยอย่าเอามาเป็นเสน่ห์กับชีวิตใครใครกันเจรี ตัดลูกแต่ดผัวใครการอะไรที่ไหนน้ำเสียงของพี่ต่อดังขึ้นสวนทันควันนิล่อนคงจะเสร็จจากการเมาส์ทางโทรศัพท์แล้วเป็นแน่จึงได้หันมาสนใจเรื่องที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่เพราะเจ๊แก่เข้าใจผิดคิดว่า่หวาถูกคนทำร้ายมาฉันก็พูดทั่วๆไปนั่นแหละนางต่อพวกผู้ชายเนี่ยนะเลวเหมือนกันทั้งนั้นบทที่มันอยากจะได้เราอ่ะมันก็จะทาดีสารพัด พอเบื่อแล้วนั่นแหละลงมือลงไม้ทำร้ายเราเอาจนเจ็บจนตายได้ก็มีนะเหมือนตัวเองเคยโดนมาละสิเออสิยะฉันะผ่านมาแล้วรองนะถึงได้บอกเตือนนางหนูเนี่ยกลัวว่าจะไปลงผิดคิดทำอะไรไม่ดีไปเล่นของต่ำย่ำของสูงมันจะบาปกรรมลงโทษเอาเปล่าแหมสมัยเนี้ยเขาไม่ต้องใช้มนต์ดำของต่ำของสูงอะไรหรอกเจ๊เขาใช้เงินตรากันทั้งนั้นแหละ ฉันก็พูดเผื่อไว้ในนังต่อเหมือนฉันไงเคยหลงผิดไปทำเข้าไว้ซะเยอะตอนนี้ละ่ะเป็นไงละ่ะยิ่งก็โดนถีบลงนรกชั้นลึกสุดจนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกนะตายตายโชคดีจังนะคะที่หนูนะ่ะไม่มีเม่นเสียงช่างเพ้นเล็บกับหมอนวดยังคงคุยกันต่อไปเรื่อยๆจนยี่หวารู้สึกดีใจที่อย่างน้อย ก็ไม่มีใครวกกลับมาคุยเรื่องของเธออีกและที่รู้สึกได้จนทำให้หูพึงนั้นก็คือเรื่องของต่ำของสูงอะไรนั่นยี่หวาได้ยินมาว่าการที่จะดึงผู้ชายให้กลับมาหานั้นความจริงแล้วมีเทคนิคง,ง่ายๆใกล้ตัวนิดเดียวเท่านั้นเองพวกที่ร้านเสริมสวยที่ยี่หวาเคยตามแม่ไปทำผมตั้งแต่เด็กๆเ,เขาพูดพูดกันบอกเคล็ดลับนั้นให้มาว่า แค่ใช้ประจำเดือนเท่านั้นก็เอาอยู่ไม่มีเลือดนะดีแล้วนะมันเป็นของต่ำเลือดเนี่ยมันมีอาถรรพ์โดยธรรมชาติเลยนะหมอนวดของยี่หวาเริ่มบรรยายแล้วนั่นมันก็ทำให้เธอตื่นเต้นจนตัวชาลืมไปหมดว่าตอนนี้กำลังเจ็บจนสะดุ้งเป็นพักๆเพราะแก่ทั้งบีบทั้งเคล้นเส้นสายที่มันตึงอยู่แถวสะบักแต่เรื่องที่ได้ยินอยู่นั้นมันทำให้ยี่หวาหูพึง แต่ก็ยังแท้งทำเป็นหลับตาพริมปล่อยให้คนสองคนนั้นคุยกันอย่างเมามันปากต่อไปแล้วที่ยี่หวาตั้งใจฟังเรื่องนี้ก็เพราะกำลังคิดจะใช้ของสิ่งเดียวกันนี้แหละดึงใครคนนั้นให้กลับมาอยู่กับเธอหลังจากที่เขาตัดสายสัมพันธ์กับเธออย่างไม่มีเยื่อใยเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนึกเมื่อไหร่ก็ยังเจ็บปวดอยู่ไม่หายแล้วก็เสียใจอยู่ไม่วายเพราะยี่หวาทั้งรัก และลงทุนกับผู้ชายคนนั้นไปมากเหลือเกินเลือดประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยนะมันเป็นของต่ำเพราะมันเกิดมาจากตรงนั้นนะ่ะต่ำไหมละ่ะแล้วมันน่ะก็เป็นชีวิตที่ผิดหวังแกเข้าใจใช่ไหมนางต่อมันอุตส่าห์ฟูงฟักตัวมันเองรอเชื้อให้มาผสมแต่ดันแห้วนะ่ะเท่ากับว่ามันตายไปพร้อมกับความผิดหวังแล้วก็รอที่จะสมหวังตลอดเวลามันก็เลยมีความอาฆาตแค้นสิงอยู่ในนั้นด้วย ก็อยากได้เชื้อผู้ชายนั่นแหละมันอาถรรนนะอาถรรล้วนเลยแล้วถ้าหนูไม่มีประจำเดือนหนูนะ่ะจะเรียกผัวคืนได้โดยเอาประจำเดือนของเจ๊มาให้มันกินละ่ะทำได้หรือเปล่ายีบ้าฉันนะ่ะมันวัยหมดประจำเดือนแล้วเว้ยจะบ้าหรือไงอายุฉันป่านี้แล้วเอา้าถามจริงๆไม่ใช่ของเจ๊ก็ได้อ่ะขอเป็นของคนอื่นน่ะเป็นของพี่หนูน้องหนูอะไรเงี้ยเอามาให้มันกินได้ป่ะ ไม่รู้เว้ยไม่เคยลองฉันมีฉันก็เอาแต่ของฉันนี่แหละให้มันกินยังไม่เคยไปขอของคนอื่นว้าแล้วอย่างเนี้ยพี่เคนเขาจะกลับมาหาหนูไหมเนี่ยใหญ่บ้าแกนี่มันบ้าจริงๆนะเขาเอาไว้ใช้กับคนที่เป็นผัวเป็นเมียกันเท่านั้นโว้ยเลือดประจําเดือนน่ะไม่ใช่น้ามันกลายจะได้ไปดีใส่พระเอกหนังคนนั้นคนนี้แล้วก็จะได้วิ่งหน้ารดมาหาแกน่นะเอา้าจริงดิว้าแย่เลย งั้นหนูนะ่ะก็จะต้องหาผัวเป็นตัวเป็นตนให้ได้ก่อนสินะเออถ้าตามสูตรมันก็ต้องอย่างนั้นแหละเจ๊ก็ไม่รู้นะว่ามันจะใช้ประจำเดือนคนอื่นได้หรือเปล่าแต่ฉันว่าก็อย่าทำเลยนะอา้าวมาตัดหนทางกันง่ายๆอย่างนี้นะเจ๊ก็หนูนะ่ะเผื่อเอาไว้ไงเผื่อหนูมีผัวแล้วผัวหนูนะ่ะมันคิดไม่ซื่อเผื่อจะไปมีเมียใหม่เป็นนางชนีอย่างเงี้ยกระเทยก็เสียหน้าใช่ไหมล่ะ ของของเราก็จะต้องดึงเขากลับมาสิกรณีกระเทยเนี่ยข้ายังไม่รู้จริงๆว่ะแต่พูดตามตรงเลยนะไม่ว่าจะอะไรอ่ะเองก็อย่าไปทำเลยนะนั่งต่อมันบาปก,กรรมคนโบราณเขาก็พูดไว้ว่าอย่าเล่นของต่ำอย่าย่ำของสูงชีวิตเนี่ยมันจะตกต่ำไม่ได้เงยหน้าอ้าปากทำมาหากินก็ไม่ขึ้นก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรนี่ก็ฉันนี่ไงล่ะ เห็นยุทนโทเนี่ยตายเจ๊เจ๊เคยเอาประจำเดือนให้ผัวกินจริงๆหรือไงตะสิงเนี่ยนะแกมีดีจนถึงกับเจ๊นะต,ต้องหลอกให้เกกินประจำเดือนเลยหรือไงแล้วเจ๊น่ะเคยแย่งตะสิงกับผู้หญิงคนอื่นด้วยหรือไงจ๊ะไม่ใช่เว้ยไอเนี่ยถ้าอยากให้มันไปๆจะตายไป,ปแต่อยากได้ไมล่ะข้าย,ยกให้กลัวเลยสิแต่ที่ข้าพูดถึงเนี่ยมันสมัยก่อนโว้ยสมัยข้าสาว,สาว ค่าหนงงามแงกว่าน,นี้ต้องไม่รู้เท่าไหรนะเว้ยสมัยนั้นน่ะนางงามประจําอ่างไม่มีใครงามเท่าข่านะเว้ยนี่หว่าได้ฟังคําต่อล้อต่อเถียงของคนคู่นั้นแล้วก็อดที่จะอมยิ้มไม่ได้เจรเรล่อนั้นพอจะเห็นเขาความงามได้บ้างนิดหน่อยแต่รูปร่างก็ผอมมากแทบจะมองหาความงามอวบอิ่มส่วนเว้าส่วนโค้งที่เคยมีนั้นไม่เจอ ไม่น่าเชื่อว่าการเวลาจะทำร้ายคนได้อย่างร้ายกาดนักส่วนหน้าตาแก่นั้นอาจจะเคยสวยอยู่แต่ผิวที่เป็นฝ้าหนามีกระฝังลึกกระดำกระด่างนั้นกระจายอยู่เต็มหน้าลบความงามที่เคยมีเป็นจนหมดที่ร้ายที่สุดแกปล่อยให้ฟันตัวเองหลอคาปากแบบนี้นี่เองอันเป็นที่มาของชื่อเจรีหลอนั่นเอง แต่ถ้าฟันแกมีเต็มปากสักหน่อยมันก็คงจะพอดูได้อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดทำไมแกถึงไม่ควนขวายหาฟันปลอมมาใส่ก็ไม่รู้อุย้ยภูมิใจนะนะ่ะนางงามประจำอ่านเนี่ยเกียรติประวัติในชีวิตหรจจะเจเจคนระดับข้านะมาได้ไกลขนาดนั้นเนื้อตัวเป็นที่ฉกชิงแย่งตัวกันสมัยนั้นได้ข้าก็ว่าคารู้แล้ววะ่ะข้ามาจากก้นท้องโรงสวน ท้องไร่ท้องนานู่นตะเกียงตะกายมาถึงนี่ได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วแล้วไงเป็นเทพีอ่างแล้วยังไงต่อข้าก็เป็นที่รักของคนหลายคนนะสิวะใครๆนะก็หลงรักข้าประเคนข้าจนหมดจิตหมดใจแล้วทำไมแม่เทพีสาวดาวเด่นถึงได้หล่นมาจากสวรรค์ดันหล่นมาถึงก้นซอยกับพระเอกสิงนี่ได้เลยจ๊ะก็มันเป็นกรรมอย่างที่ข้าบอกเอง กับบอกนางหนูนี่ไว้ไงล่ะว่าอะไรก็ตามที่คนโบราณเขาเตือนไว้อะว่าอย่าไปทำกรรมมันมีจริงแล้วเจ๊ไปทำอะไรเว้ล่ะอยากขยักไว้เลยไหนไหนก็เล่ามาถึงนี่แล้วแหมข้าก็อยากจะเล่าจนจบหมดตรงนะถ้าไม่ถูกกวนประสาจากเองซะก่อนนะ่ะเอา้าใ้ายใครมันจะไปกวนเจ๊เนี่ยก็แกนี่แหละหนั่นนางต่อฉันจะเล่าเล่าแกก็มาขาดเตืย อุ้ยสอรี่สอรี่โทษทีโทษทีนะคะค่ะค่ะค่ะหนูต่อไม่ขัดใจคุณพี่เจรีก็ได้เชอแเล่าต่อได้ตามใจโลดหนูอยากรู้จริงๆนะจ๊ะเออให้มันน่ารักน่ารักแบบนี้หน่อยสิเออหนูพลิกตะแคงหน่อยจ้ะเจรีพูดชมกระเทยปากดีแล้วก็บอกยี่หวา่าให้พลิกตัวตะแคงทีนี้เธอก็ไม่ต้องเงี่ยหูฟังหรือคอยประงกหัว เพื่อเราฟังเรื่องอย่างลำบากอีกต่อไปแล้วแต่ก็ยังสงวนท่าทีด้วยการหลับตาพริมเราก็อยากรู้เรื่องที่เจรีแกได้ใช้ประจําเดือนเรียกผัวกลับเต็มทนแล้วสมัยข้างงามๆอยู่นะมีทั้งผัวทั้งกิ๊กเยอะแยะไปหมดเราชอบคนไหนก็เลี้ยงเอาไว้ของเงินอะไรที่มันเป็นกลเม็ดเคล็ดลับเนี่ยงัดมาใช้ทุกกระบวนท่าแเละแกเอ้ยรายไหนที่มันทําท่าว่าจะตีจ่า ฉันนะ่ะก็จะเอาประจำเดือนนี่แหละหยดลงไปในแก้วเบียร์แก้วเหล้าให้มันกินเวลามันนอนก็คงเกงลิงเรานี่แหละฉันน่าจะตามันเอาห่มหัวมันไว้ก็ยิ่งดีไว้ตายอกอีแป้นจะแตกมันดีหรือคะเจ๊ดีไม่ดีข้าก็ทํามาแล้วทั้งนั้นแหละตอนนั้นนะ่ะไม่ได้คิดเรื่องดีเรื่องชั่วข้านะ่ะจะเอาแต่เงินมันแล้วเองรู้อะไรไม่ล่ะคนพวกนี้ไม่ค่อยยอมจากข้าไปไหนรงนะ บางคนนะ่ะพวกเมียมันตามมาถึงที่ห้องท่าร,ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายมันยังไม่สนใจเลยนะทั้งรักทั้งหลงใจว่างั้นเถอะเออสิวะหลงจนงอหัวไม่ขึ้นทีเดียวแหละต่อให้จากข้าไปไหนไกลก็ไม่นานเดี๋ยวก็แจ้งกลับมาหาแล้วของมันเคยเคยอะ่ะยี่หวาหูผึ่งฟังกลเม็ดเคล็ดลับนั้นอย่างตั้งใจในหัวของเธอตอนนี้เริ่มวาดแผนการไว้สารพัด ว่าจะใช้กลวิธีใดให้เขากลับมาหาเธออีกครั้งอาจจะต้องใช้อุบายหลอกล่อให้ดื่มน้ำที่ว่านั้นที่บ้านต้องหยดของดีใส่ลงไปพอไม่ให้รสชาติแล้วก็กลิ่นมันเปลี่ยนเพียงเท่านี้ก็สำเร็จไม่นึกว่ามันจะง่ายดายได้ขนาดนี้มิหน้าละ่ะพวกผู้หญิงที่ทำงานบริการหรือว่าผู้หญิงหากินจึงได้ชื่อว่าดึงผู้ชายให้มาหาตัวได้เก่งนะักมันก็คงเพราะใช้วิธีสกรปรกแบบนี้ทั้งนั้น มันไม่ได้ทำให้ใครถึงตายนี่นาะไม่ตายหรอกนะถ้ามันไม่ดันมันเจอกันเองแล้วฆ่ากันตายเนะ่ะแล้วของเจ๊นะ่ะไม่ถึงกับอย่างนั้นใช่ไหมไม่มีหรอกเว้ยฆ่าสับรางเก่งอ้าวแล้วมันจะบาปได้ยังไงอะ่ะมันบาปก็เพราะว่าเราอะ่ะไปเล่นของต่ำอย่างนี้แหละนางต่อเอาของต่ำๆไปให้เขากินน่ะเจตนาให้เขารักเขาหลงเพื่อเอาเข้าวของมาปลนเปลอาเราความจริงอะ่ะ เขาจะไม่หลงไม่รู้ล่ะแต่พอได้กินน้ําอาถรรพ์นี้เข้าไปแล้วอ่ะมันไม่รู้จักหน้าลูกเมียมันแล้วนะมีอะไรเท่าไหร่ก็ขนมาประเคนให้ข้าหมดเลยลูกเมียเขาก็เสียใจสิคงทั้งเจ็บใจหรือไม่อ่ะก็อาจจะแช่งช้างหักกระดูข้าไปด้วยข้าก็ไม่รู้นะตัวข้าไม่สนข้าสนแต่ทางจะเอาให้ได้เท่านั้นมันเป็นงานของข้านี่นะข้าก็ต้องอยู่ต้องกินสมัยนั้นอ่ะข้าคิดได้แค่นี้เอง ไม่กลัวบาปกลัวกรรมไม่กลัวคำสาปแช่งของใครทั้งนั้นอ้าวแล้วย่ำของสูงล่ะไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ก็หัวคนไงล่ะผู้ชายเนี่ยเขาถือไว้สูงสุดกล้าวเลยนะไม่ใช่พอ่อไม่ใช่แม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่แกไปตบหัวเขาเล่นได้หรือไงแล้วเนี่ยเราเป็นใครผู้หญิงอ่างแล้วเราทำอะไรล่ะเอาน้ำล้างไอ้นันน่ะไปให้เขาล้างหน้าเอากุงเกงลิงไปโปะหัวมันเล่นแล้วเป็นไงล่ะ อาถันไม่ละคนถูกทำมันไม่รู้ตัวเรานะว่ามันหมดแล้วซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีหมดแล้วซึ่งวงิชาอาคมเจอน้ําล้าง,งนั่นไปก็ไม่เหลือหรอสง่าราศีหมดไปเลยธรรมาค้าขายก็ไม่ขึ้นมีแต่จะตกต่ำไปเรื่อยๆแต่เราเป็นคนทำเรารู้นี่นะเราเจตนาทำเรารู้ดีเต็มอกว่ามันไม่ดีแต่ก็ทำาพระอยากได้เขาไงอยากได้ของของ หนึ่งต่อรู้ไม่ละของพวกเนี้ยมันเข้าตัวทั้งนั้นนเ้ยเอาของต่ำเข้าตัวเองเจ๊เจ๊ทำจริงๆเหรอเนี่ยก็ oh, เออสิวะก็ oh, ถึงได้บอกไงล่ะยิ่งทำมันก็ยิ่งเข้าตัวตอนนั้นนะ่ะก็รู้ทั้งรู้นะว่ามันไม่ดีแต่รักเขานี่ว่าอยากได้เขานี่ว่าก็ไม่สนมาแล้วล่ะสมัยนั้นน,ะ Jay, น่ะเจ๊มีเสน่ห์ล้นตัวนะเงินทองมีใช้ไม่ขาดอูฟูซะไม่มีอ่ะ สุขสบายก็เพราะว่าเล่นของตำต่นี้ทั้งนั้นแต่พอวันร้ายคืนร้ายมาถึงนั่นแหละหมดตูดหมดตัวทำมาหากินทั้งนั้นไม่ได้หาคนมาเลี้ยงเป็นตัวเป็นตนไม่ได้คงเพราะว่าทำมามากจนอาถรรพ์น่ะเริ่มกลับมาที่ตัวแล้วตกต่ำยิ่งกว่ามาข้างถนนซะอีกนะเว้ยมันไวขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊ใช่ข้าเนี่ยนะนะติดทั้งเล่าติดทั้งยา หมดสง่าราศีไปที่ไหนก็ไม่มีใครเขาต้อนรับมีคนรักมาชอบก็ไม่มีใครเขาจริงจังแค่หลอกฟันหลอกใช้ตกต่ำขนาดไปขอทานอยู่ข้างถนนนะเป็นบ้าเล่าแล้วก็ถูกจับเข้าโรงพยาบาลประสาทไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะได้มาเจอตระสิ่งนี้ได้มันก็ไม่แย่นี่นาทุกวันนี้เจก็ตามาหาก,กินได้มีบ้านมีผัวมีเงินใช้มันก็ถูก แต่ว่าข้าน่มีวันนี้ได้แกเอ้ยตกนรกเป็น20สิปีแล้วต่สิงเนี่ยข่าได้ก็เพราะกรรมนะไม่ได้เพราะว่าความรักสุดชีวิตหรือว่ามีจิตพิสวา์อะไรมันนักแต่เพราะมันเนเคยขู่เอาไว้ว่าถ้าข้าจากมันไปเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นฟันข้านะที่หล่อเนี่ยนะก็เพราะว่าฝีมือมันทำไอสิงเนี่ยมันตามหึงตามหวงแล้วก็ชกปากเอาจนข้านฟันหลุด แล้วก็สั่งห้ามไม่ให้ไปใส่ฟันใหม่นะมันอยากให้ข้านาเกลียดแบบนี้แหละข้าจะไปไหนจากมันไม่ได้ต้องกลับมาเป็นหมอนวดจับเส้นหาเงินจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วก็หาเงินให้มันซื้อเหล้ากินไปวันวันข้าเนะี่ยเป็นพี้ข้าของเจ้าสิงไปจนกว่าจะตายจากการยังไงลระวะนังต่อจริงหรือไงเนี่ยหนูไม่เคยรู้เรื่องเลยนะเจ๊นั้นก็รู้ซะสิแล้วถ้าเองรู้ว่าใครเนะี่ยคิดจะเล่นของต่ำย่ำของสูง อย่างพี่ข้าเคยทําอ่ะก็บอกให้มันมาคุยกับข้ามันจะสะทายให้ฟังทุกอย่างมันจะได้รู้ไงว่ากรรมก็ทําให้คนอื่นเสื่อมเสียตกต่ำเนี่ยสุดท้ายอะ่ะมันจะเข้าตัวเราอย่างไรบ้างตัวข้าเองอะนะถ้าไม่ได้ไปพบพระไม่ได้ไปถือศีลกินเจเพื่อขออโหสิกรรมอะไรอะ่ะชีวิตข้าก็คงไม่เหลือมาถึงวันนี้หรอกวะนี่หว่าได้ฟังบทสนทนาระหว่างคนสองคนนี้แล้ว ดวงตาของเธอก็สว่างหัวใจก็พลันสว่างไปด้วยรู้สึกดีขึ้นมาทันทีเหมือนดังกับว่าตัวเองคงเคยทำบุญไว้เยอะถึงได้โดนให้เธอมาพบพี่ต่อแล้วก็เจรีหล่อที่นี่ในวันนี้แล้วยังได้ฟังเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเรื่องร้ายๆที่คิดไว้ว่าจะทำให้ได้ก่อนหน้านั้นจึงได้มาลายจากใจไปทันทีที่ได้ฟังเรื่องจากปากของเจรีจบลง นับเป็นกุศลเป็นความดีอันยิ่งใหญ่ตั้งแต่ตัวเองได้เคยทำไว้แต่ปางไหนหนอถึงได้มาได้ยินเรื่องจริงจากปากของคนที่เคยทำผิดไว้แล้วเช่นนี้ต่อไปก็ไม่มีวันที่ยิวาจะคิดเรื่องอะไรตำาๆแบบนี้อีกแล้วไม่มีวันเพราะว่ายวิวากลัวบาปก,กรรมมันจะคืนสนองเหมือนที่แจรีหลอได้พบอยู่มันยิ่งกว่าการตกนรกเสียอีก แล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะคณิธานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะก็คงจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของผลกรรมที่เจรีหลอเธอได้เคยทําเอาไว้และเรื่องเล่านี้นะคะก็คงจะเป็นเหมือนคําสารภาพบาปนะคะที่ควรจะนํามาเปิดเผยให้ผู้ที่คิดจะสร้างกรรมแบบนี้ลงไปนะคะควรที่จะเลิกคิดแล้วก็หลีกเลี่ยงกรรมนี้ซะนะคะ